สถาบันการสร้างชาติ Nation-Building Institute
ด้วยประสบการณ์ทั้งหมดกว่า 20 กว่าปีที่ทำงานเรื่องรหัสวัฒนธรรม พอได้มาเรียนที่นี่แล้วเราทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งนี้ มันจะนำไปสู่การสร้างชาติได้ สิ่งที่พีคพยายามที่จะอยากจะคุยหรือแลกเปลี่ยนกับพี่ๆวันนี้ก็คือ ทุกๆอาชีพ ทุกๆวงของที่เราทำงานอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันคือ way of life มันมีทั้งเรื่องของ culture มีทั้งเรื่องของ creative มี design จนนำไปสู่ innovation สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรากำลังมองว่าอยู่ไหนทำยังไงจะไปสู่ได้ยังไง ทุกคนพยายามพยายาม แต่จริงๆแล้วทุกอย่างเนี้ยอยู่ที่นี่หมดแล้ว รหัสวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ พอพูดปุ๊บนี่ทุกท่านก็นึกออกอยู่แล้วมันคืออะไร หรือถ้าเรามาขมวดกันนิดนึงว่า ถ้าเราพูดความเป็นคนไทยแล้วเรามาถอดรหัสวัฒนธรรมกัน culture ที่เป็น DNA แบบไทยๆเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ไหน เรามักจะบอกกันแม้กระทั่งอาจารย์แดนของเราก็สอนพวกเราเสมอว่า การจะเป็นคนดี คนเก่ง คนกล้านั้น ทุกคนเนี่ย เติบโตจากภายใน ปรัชญาระเบิดจากภายใน จะเก่งจะดีจะกล้าได้นั้น ต้องอยู่ข้างในแล้วปล่อยออกมา แต่ถ้าข้างในว่างเปล่า เราก็ไม่มีตัวตน เราก็ไม่มีจุด ไม่มีความหมายใดๆ ฉะนั้นรหัสวัฒนธรรมของพีควันนี้เนี่ย 5F นะคะที่เป็น DNA ของคนไทย F ที่1นะคะความเป็น flexible ยืดหยุ่นได้ พวกเราเอาให้สุดจริงๆยังไง คนไทยก็ ออมชอมได้ประนีประนอมได้ หยวนหยวนกันได้ F ที่2เรามีความสนุก ประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมใดๆก็ตาม เมื่อเรามี F ที่2ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราจะมีความเป็นไทยลงไปทันที นะฮะ F ที่3ความเป็น flavoring หรือความมีรสชาตินะฮะในอาหารต่างๆในทุกๆระดับที่ถูกเกิดขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของ friendly นะคะเป็นเรื่องของความเป็นมิตร มิตรกับคน มิตรกับสิ่งแวดล้อม มิตรกับสิ่งต่างๆที่ถูกเกิดขึ้น ความดี ความงาม นะฮะ อย่างที่บอกว่าความจริงที่หลักสูตรเนี้ยบอกเสมอว่า ดีจริง งามมันต้องแท้ด้วย ทุกคำสุดท้ายต้องแท้ นะคะ สุดท้ายความเต็มที่กับชีวิต โอ้โห นี่คือถ้าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่สุดไม่ใช่เรา ไม่สุดไม่ใช่ NBI ไม่สุดไม่ใช่นสช.รุ่น 10 ของพวกเราแน่นอน นะฮะฉะนั้นรหัสทั้งหมดที่ถูกถอดมาวันนี้เนี่ยมันพยายามจะมองหรือดึงไปถึงเรื่องของ creative people creative product creative place สามส่วนก้อนใหญ่ๆนี้เป็นส่วนที่เราเห็น แล้วผลักดันแล้วดึงมันไปสู่อนาคตด้วยกันมากมาย แต่พี่วันนี้มีเพิ่มอีก2ส่วนเข้ามานะฮะเป็นส่วนใหญ่ๆส่วนสำคัญที่ต้องเรียกว่า มันเป็น ศตวรรษที่ 21 ค่านิยมหรือปัจเจกนะฮะความเป็นตัวตนความเป็นตนเองนี่คือข้อที่1เป็นเรื่องของสำคัญมากความเป็น self experience ตัวนี้ที่ใส่เข้ามา ส่วนที่2ที่เป็นระดับสังคมระดับโลกตอนนี้ที่ทุกคนใส่ใจ รวมถึงพวกเราเป็นต้นแบบกันคือเรื่องของค่านิยมของจิตอาสาหรือจิตสาธารณะ เมื่อเรารวม2ข้อนี้ผสมเข้าไปกับ 5F เมื่อเป็นโมเดลตอนต้นเราจะเกิด New Culture of Living เราจะเกิด New Culture of Learning เราจะเกิด New Culture of Working อีก3ส่วนนี้เข้ามา ทั้งหมดตัวนี้เนี่ยเราอยู่ในที่แห่งนี้เราไม่เคยมาพูดเรื่อง 4.0 แล้วพอเราไปถึง 5.0 9.0 แล้วนะคะฉะนั้น ความเป็นรหัสวัฒนธรรม มันจะไปได้มากน้อยแค่ไหน พิกเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ความดีความจริงความงามหรือแม้แต่คนดีคนเก่งคนกล้าในที่นี้แหละที่จะพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จที่เป็นปัจจัยโดยการดึงทุนวัฒนธรรม ดึงอัตลักษณ์ดึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและความสร้างสรรค์เข้ามาผนวกร่วมกัน จนเกิดความเป็น เขาเรียกอะไรนะต้องเรียกว่าเป็นรหัสหนึ่งที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆหรือกลุ่มก้อนงานต่างๆเหมือนที่เรากำลังทำ CCS ที่เป็น12เรื่องแห่งชาติเป็นต้นแบบโครงการของชาติในการเดินต่อไปขับเคลื่อนกันไป ทุกๆอย่าง พี่พยายามจะหยิบสองฝั่งของสองเรื่องที่เป็นทั้งนามธรรมและรูปธรรม มารวมร่างเข้าหากัน ความเป็น art philosophy หรือ aesthetic ศิลปะปรัชญาและความงามจะไม่สมบูรณ์แบบถ้าเราไม่เข้าใจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของกระแสหรือเทรนด์หรือแนวโน้มที่เกิดขึ้น คำที่คนใช้กันเสมอว่า lifestyle lifestyle product lifestyle place lifestyle ที่เป็น GI lifestyle ที่เป็น identity สิ่งเหล่านี้คือสองอย่างที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมรวมเข้าหากัน เมื่อไหร่ที่เรานำสองสิ่งนี้เข้าหากันเจอกัน นอกจากเราจะเข้าใจในสิ่งที่เป็นเนื้อภายนอก เนื้อแท้ที่อยู่ข้างใน ที่เป็น philosophy หรือเป็น aesthetic ที่พูดถึงความงามนั้น เราก็จะเข้าถึง พี่มี10อย่าง10ข้อคิดต้องเรียกว่า10ประเด็นย่อยๆที่อาจจะต้องขออนุญาตมาแชร์กันก็คือ จากตาสู่ใจเป็นอันที่หนึ่ง เมื่อไหร่ที่เราและเขาหรือใครก็ตามเข้าถึงเข้าใจตริดตรึงตราตรึง อะไรก็ทำด้วยกันได้อะไรก็ไปด้วยกันได้ จะขับเคลื่อนยังไงก็ขับเคลื่อนได้ เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจ ระบบพื้นฐาน สิ่งที่เป็นหนึ่งแต่เรามองเป็นสองเป็นสามคิดนอกกรอบแหกกฎมองในสิ่งที่พี่คนนี้ไม่ได้มองมองในสิ่งที่พี่คนนี้ไม่ได้มองมองตรงข้ามมองเหวี่ยงไปซ้ายมองเหวี่ยงไปขวา เรียนรู้ที่จะเห็นในสิ่งที่แตกต่าง และเข้าใจเรื่องราวหาสไตล์ความเป็น สถาบันของเรา หามุมมองหาเรื่องราวใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นกับยุคสมัยและอนาคตนะคะเกิดองค์ประกอบที่เข้ากันได้ดีทั้งกลุ่มภายในและภายนอกนะคะเข้าใจในลักษณะของธรรมชาติทั้งสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของมนุษย์เอง พอมาถึงข้อ5ตรงนี้เนี่ย ที่พีคต้องทำภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่าจากการลงพื้นที่ทั้งหมด 428 ชุมชนโดยบริษัททำโครงการเข้าไปพัฒนาภาพลักษณ์สินค้าก็พบว่า เราเข้าใจในเรื่องของการจะพัฒนาอะไรบางอย่างแต่เราไม่เข้าใจความเป็นอยู่ในวิถีสิ่งนั้นเลยทำให้มันเหมือหากันไม่ได้ วันนี้จริงๆแล้วพอสองอย่างมันเข้าหากันได้เนี่ยทุกๆอย่างถ้าเราทำทุกๆอย่างให้เป็นเหมือนการฟังเพลงเหมือนดนตรี มันมีสีสันมันมีจังหวะชีวิตมันมีอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งนั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายรู้สึกและอินกับมันได้ง่ายๆผ่าน จังหวะหรืออารมณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ movement หรือจังหวะที่เกิดขึ้น motion ต่างๆนะคะการดูการรอการพยายามบางอย่าง ต้องรอ ต้องมอง ต้องรู้สึกแล้วหยุดนะคะแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นการที่จะออกมา นำเสนอสู่กันดูแลกันและกันนะคะตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภาพรวมต่างๆเกิดขึ้นได้เป็นจริงได้ในรหัสวัฒนธรรมผ่านการสร้างสรรค์และสร้างชาติได้ วันนี้ถ้าพี่ๆไม่กล้าที่จะเปลี่ยนในวันนี้ขณะนี้ตอนนี้ ก็จะไม่มีเวลาแล้วให้พัฒนาสิ่งต่างๆต่อไปในอนาคต เราต้องทำเมื่อไหร่ เราต้องทำวันไหน จริงๆสไลด์มีอีกประมาณ10กว่าหน้าแต่ดูจากเวลาแล้วเนี่ยน่าจะจบที่สไลด์นี้จะเท่กว่า <laughs> นะคะขอเสียงปรบมือแล้วเราจบกันที่สไลด์นี้ดีกว่าขอบพระคุณค่ะ